สวัสดีครับผมเจมส์ มาร์นะครับหนึ่งในหนุ่มน่ากอดของปี สองพันสิบหก ครับ เรื่องที่ดีใจที่สุดของปีนี้นะครับก็จริงๆปีนี้เป็นปีที่มีหลายเรื่องที่น่าดีใจมากทั้งละครออกมาดีแต่ว่าเรื่องที่ผมดีใจมากที่สุดคือผมได้กลับไปอเมริกาอีกครั้งหนึ่งครับได้มีโอกาสได้กลับไปเที่ยวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปหลายๆรัฐนะครับไปกับเพื่อนๆแล้วก็ได้ได้ได้เหมือนไปหาแรงบันดาลใจเพิ่มเติมในชีวิตในการทำงานครับผมเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เราดีใจมากที่สุดครับ โอ้ยเรื่องนี้เป็นอันนี้ต้องบอกว่ายากมากครับแต่ว่า สำหรับผมนะครับเอาจากใจเลยปีนี้คนที่สวยที่สุดก็คือเป็นดาราจาก จากเมืองนอกครับผมชื่อว่าเอมมา วัตสันครับเพราะว่าเราเราได้เห็นผลงานเก่าๆของเขาหลายเรื่องได้กลับมาดูได้กลับย้อนกลับไปดูแล้วก็เขากำลังจะมีผลงานใหม่ในอนาคตด้วยแล้วเราเห็น แล้วเรารู้สึกว่าแบบเขาทั้งเก่งทั้งสวยแล้วก็เรียนก็เก่งอะไรอย่างเงี้ยเราเลยอยากจะมอบความให้เขาเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดครับผม ผู้หญิงที่เซ็กซี่ที่สุดเหรอครับ โอ้ก็สำหรับผมนะครับไม่มีใครที่ไหนละครับคนที่เซ็กซี่ที่สุดสำหรับผมก็ยังเหมือนเดิมครับพี่อ้ำครับผม พี่อ้ำพัชราภาครับ ปีนี้ได้เจอครับเอ้ยเพิ่งได้เจอพี่อ้ำเหมือนปลายปีที่แล้ว ก่อนจะเข้าปีใหม่นี้ครับเป็นครั้งแรกที่ผมได้เจอพี่อ้ำแล้วก็รู้สึกว่าแบบเอ่อพี่อ้ำเขาทั้งน่ารักทั้งสวยทั้งเซ็กซี่แล้วก็ เป็นกันเองมากๆครับเราดีใจมากที่ได้เจอแล้วก็รูปที่พี่อ้ำถ่ายลง ไอ จี เป็นรูปที่ผมจะแบบเก็บไปตลอดเลยครับผม เรื่องที่เวอร์ที่สุดของปีนี้นะครับคือ ผมอยู่ที่ห้างแล้วก็ผมเดินผ่านผู้หญิงคนหนึ่งแล้วนึกว่าคนนั้นน่ะคือสายไหมที่เล่นคาบดินด้วยกันนะครับก็เดินผ่านแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมสายไหมอ้วนขึ้น <laughs> กำลังจะหันไปแซว หันไปปุ๊บกำลังเอ๊ะ เขาก็มองขึ้นมาโดยที่แบบ ด้วยสายตาที่ไม่รู้จักเราเราก็เราก็ มองตากันมองตากันแล้วก็ หันไปนี่แล้วก็ยิบยิบอ๋ออ๋อโหลเออเอออยู่นี่นะอยู่นี่นะแล้วก็เดินไปเลย <laughs> นั่นแหละครับเวอร์ที่สุดเพราะว่าเรากำลังจะไปทักเขาอยู่แล้วแต่เขาก็บอกอะไรของคุณเนี่ย ครับผมนี่แหละครับเวอร์ที่สุด หวานมันยังไม่ได้เพราะเรายังไม่มีใครให้หวานด้วยครับแต่ว่าเจอเพื่อนเราก็รู้สึกแบบดีใจแล้วกันครับปีนี้เป็นปีที่รวมเพื่อนหลายๆคนที่เราเจอกลับมาอยู่เมืองไทยแล้วเราได้เจอกันนะครับเป็นความรู้สึกที่แบบเปรียบเทียบได้ดีที่สุดกับความหวานครับผมทริปพักผ่อนที่ประทับใจที่สุดนะครับเป็นทริปที่ผมได้ไปสมุยเป็นครั้งแรกครับแล้วก็ได้ไปฉลองวันเกิดกับมัมมี่ด้วยครับเพราะว่าเป็นมัมมี่กลับมาพอดีแล้วก็เราก็ว่างพอดีก็เลยไปเที่ยวสมุยครับเป็นทริปที่รู้สึกแบบชิลแล้วก็ มีความสุข เกือบที่สุดเลย คนที่ผมอยากเจอมากที่สุดแล้วไม่ได้เจอนานมากเลยนะครับ ก็คือกลุ่มเพื่อนที่ฮ่องกงทุกคนนะครับผมตอนที่อยู่ฮ่องกงอ่ะเป็นเด็กคนไทยใช่ไหมครับเราก็จะมีเพื่อนอยู่แค่กลุ่มเนี้ยกลุ่มเดียวที่แบบไม่ได้เจอนานแล้ว แล้วก็หวังว่าจะได้เจอเร็วๆนี้ครับ ก็ขอให้พวกเขากลับมาเมืองไทยอยู่เหมือนกันครับผม Now You See Me สอง ครับผมต้องบอกว่า Now You See Me สอง เป็นเรื่องที่เราไม่ได้คาดหวัง ขนาดนั้นจนกระทั่งเราไปดู แล้วมันเกินคาดมากครับ พอมันลิงก์เกี่ยวกับภาคแรกภาคสองแล้วก็เฉลยทุกอย่างตอนท้ายมัน เราดูแล้วเราฟินเลยอะครับ ปีนี้ต้องบอกว่า Now You See Me สอง นี่เจ๋งมากๆเลยครับผม